เตรียมตัวไปเกาหลีเวอร์ชั่นไปทำสวยใช้อะไรบ้างในการเข้าประเทศ update ล่าสุดตอนกลางเดือนพฤษภาคมนะ จะมี trick เล็กๆ เราจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้น
Memii.
สวัสดีค่ะ Memii นะคะ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากๆ แต่วันนี้กลับมาแล้ว ในที่สุดนะคะ วันที่ Memii รอคอย รอมานานมากๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเกาหลีกันแล้ว เย้ วันนี้ก็มีคอนเทนต์มาตามชื่อหัวคลิปเลยนะคะ เตรียมตัวไปเกาหลีเวอร์ชั่นไปทำสวยนั่นเองนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็เป็นเวอร์ชั่นอัปเดตล่าสุดนะคะ ก็วันนี้ค่ะ Memii จะมาบอกทุกคนกันว่าเออ Memii เตรียมตัวยังไงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เกาหลีอาจจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ในการเข้าประเทศอันนี้อัปเดตล่าสุดเลยตอนกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ที่จริงขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะในการไปประเทศเกาหลีเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะมันก็สามารถหาในเน็ตหรืออะไรเงี้ยได้นะ แต่ว่ามี่จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วก็จะมี trick เล็กๆนะคะสำหรับคนที่แบบเออมันจะต้องลงทะเบียนนั้นนู้นนันนี้อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นนะคะ ก็เริ่มต้นก่อนว่าเออเวอร์ชั่นฉบับทำสวยคืออะไร คือ Memii มี plan ที่จะไปเพิ่มความสวยนิดนึง ทีเนี้ยแบบเออการเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันแตกต่างจากคนที่เขาแบบเข้าไปท่องเที่ยวธรรมดายังไงบ้างไหม ก็จะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันแบบว่าเออมันจะต้องลงทะเบียนแบบต่างกันไหมหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเราจะได้แบบเหมือน permission พิเศษอะอย่างเช่นแบบเราจะได้จดหมายจากทางโรงพยาบาลเราก็จะผ่านตม.ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ว่าเออเราเข้ามาทำศัลยกรรมกับโรงพยาบาลนี้นะ โรงพยาบาลนี้เขารับรองนะว่าเออเราได้มีการเข้าไป เดี๋ยวจะเข้าไปทำจริงๆอะไรเงี้ย ก็จะมีจดหมายที่จะออกให้กับเราตอนที่เราเดินผ่านตม.เข้าประเทศนะคะ เราก็จะต้องปริ้นเอกสารเตรียมเอาไว้เนาะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแบบหลักๆเลยที่จะต้องเตรียมในการเดินทางไปประเทศเกาหลีเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะ สิ่งแรกที่ต้องมีนะคะ ไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้เดินทางนะคะ ก็คือพาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตเนี่ยมันก็จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะ ถ้าใครสมมุติว่า อุ๊ยอีกสองเดือนหนูหมดอายุแล้วค่ะ อย่างนี้ไม่ได้ต้องรีบไปทำใหม่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือวัคซีนพาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยเราสามารถขอได้ผ่านทางแอปหมอพร้อมนะคะ แล้วก็ walk in เข้าไปรับได้ มันก็จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ แล้วข้างในมันก็จะมีเป็นแบบว่าเออเนี่ยเราอะได้ฉีดอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งเกาหลีเขาก็จะ request ทั้งหมดอ่าสองเข็มขึ้นไปนะ ซึ่งหลักฐานในการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่สายการบิน request นะคะ ก่อนที่จะออกจากประเทศไทยนะคะ อันนี้คือแบบที่ไทยเรา request นะ เกาหลีไม่ได้ request นะ แล้วก็ตั๋วไปกลับนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ที่เขากังวลกันที่เขาแบบว่า อุ๊ยมันจะขอยากขอเย็นขอได้หรือเปล่าเงี้ย มันคือ เค อี ที เอ นะคะ เค อี ที เอ เนี่ยมันจะเป็น เหมือนเว็บไซต์ที่เราจะต้องกรอกเข้าไปก่อนที่เราจะบินนะคะ เราจะต้องได้รับอนุมัติจาก เค อี ที เอ อันนี้ก่อน เราจะต้องมีมีใบอันนี้ก่อนว่าแบบเออเกาหลีเขา approve แล้วนะให้เราเดินทางเข้าประเทศได้นะคะ แต่อันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นการันตีนะว่าเราจะผ่านตมหรือเปล่า แต่คือเราก็ผ่านไปขั้นหนึ่งแล้ว ทีเนี้ยค่ะในการลงทะเบียน Memii จะมาบอกเคล็ดลับ เพราะว่าเหมือนหลายๆคนเขาจะแบบเหมือนติดปัญหาตรงนี้กัน หลักๆเลยที่จะต้องมีก่อนทำ เค อี ที เอ แน่นอนอยู่แล้วก็คือพาสปอร์ตนะคะ เพราะมันจะต้องมีการแนบรูปของพาสปอร์ตไปด้วย ทีเนี้ยมี่สังเกตหลายครั้งแล้วว่าเพื่อนๆจะติดในเรื่องของแบบเหมือนพวกอัปโหลดรูปภาพ ก็อยากให้เตรียมเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ก็คือเราอะสามารถถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตของเราหรือสแกนก็ได้นะคะ แล้วเอาไปย่อขนาดคือย่อไฟล์ให้มันแบบเล็กที่สุด ก็คือสามารถไปทำในคอมได้หรือแบบไปย่อไฟล์ในพวกในเว็บไซต์ที่มันย่อไฟล์ฟรีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะต้องเป็นรูปภาพของเราที่มันเป็นรูปหน้าตรงฉากหลังสีขาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่มี่ทำอ่ะมี่ก็แค่ อยู่ฉากหลังสีขาวอย่างเงี้ยแล้วก็ เอากล้องหน้ามือถือถ่าย แล้วจากนั้นก็ไปย่อขนาดไฟล์อะค่ะใน Photoshop หรืออะไรอย่างงี้เอา แล้วก็แนะนำว่าให้ทำในคอมน่าจะดีที่สุดนะคะ มีเพื่อนมี่ที่มันมีปัญหาแบบว่าทำในโทรศัพท์พอถึงขั้นตอนอัปโหลดอย่างเงี้ยมันอัปโหลดรูปไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนต้องให้สแกนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียว ก็ยังไงแนะนำให้ทำในคอมนะคะ เค อี ที เอ ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้มัน approve ค่อนข้างเร็วแล้ว มันไม่ได้แบบช้าเหมือนตอนแรกๆนะคะ เหมือนตอนช่วงเมษาที่เขาเปิดประเทศแบบมี่เห็นแบบว่าหุยสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้คือแบบส่งวันนี้ proof แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นนะทีนี้อีกอันนึงก็คือตอนแรกมันจะเป็นผล พี ซี อาร์ ที่เราจะต้องจองตรวจก่อนบิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้เกาหลีได้เปลี่ยนกฎแล้ว เราไม่ต้องเสียค่า พี ซี อาร์ แบบว่าราคาแบบ สองพัน สามพัน แต่เราก็จะเสียค่า เอ ที เค แทน แต่ว่า เอ ที เค เนี่ยจะต้องออกโดยโรงพยาบาลนะคะ จะต้องเป็นเอกสารยืนยันเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถไปขอที่โรงพยาบาลได้ราคามันก็จะประมาณแบบ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ พี ซี อาร์ ที่เกาหลีอะตอนแรกอะเหมือนเราอะ land ไปแล้วเราจะต้องจองคิวตรวจ พี ซี อาร์ ที่สนามบินอ่าที่เกาหลีก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปแบบในตัวเมืองของเขา แล้วมันก็จะต้องเสียอาแปดหมื่นวอน แต่ทีเนี้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนอีกแล้ว ก็คือไม่ต้องลงไปแล้วก็อ่าตรวจ พี ซี อาร์ ทันที แต่ว่าให้ตรวจภายใน สาม วันหลังจากที่เราแบบได้เข้าไปอยู่ในประเทศเกาหลีนะคะ อันที่หกก็คือไทยพาสนะคะ มี่ก็อยากให้ทุกคนนะรีบลงทะเบียน เพราะว่าถ้าหากว่าเราแบบเหมือนได้ตั๋วไปกลับแล้วได้ทุกอย่างเลยเรียบร้อยแล้วอะแนะนำให้รีบลงทะเบียนไทยพาส เพราะว่าบางคนแบบว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ยังไม่ได้รับ confirm จากไทยพาสอย่างเงี้ย แล้วมันจะกลับเข้าประเทศได้ยากค่ะ อาจจะแบบถึงกับต้องจองโรงแรมนอนต่อที่ประเทศนั้นๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้รับ approve ไทยพาสนะคะ และอีกอันนึงซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องไปทำตอนก่อนเข้าประเทศเกาหลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ Q code ก็ไม่น่าจะยากขั้นตอนนี้เขาว่าง่ายกว่า เค อี ที เอ นะคะ มันก็เหมือนแบบลงทะเบียนพวกที่พักที่เราพักที่นู่นอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ ผลตรวจ เอ ที เค ที่เขาเปลี่ยนจาก พี ซี อาร์ เป็น เอ ที เค เราก็ต้องยื่นเข้าไปใน Q code นี้ด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ นี้ที่ต้องเตรียมนะ แต่ว่าที่ต้องเตรียมแบบที่มี่ plan เอาไว้ว่ามี่จะต้องปริ้นไปนะคะ ก็คือ หนึ่ง ตั๋วไปกลับที่จะต้องปริ้นไปแบบเออให้เรามีเป็น paper เผื่อแบบว่าตมดูอย่างเงี้ยค่ะ ที่พัก แล้วก็ผล approve ของ เค อี ที เอ แล้วก็ผล เอ ที เค แล้วก็ใบลงทะเบียน Q code นะคะ ถ้าหากว่าแบบเออ Q code มันแบบเรียบร้อยแล้วเราก็ปริ้นใบ Q code ออกมาเนาะ แล้วก็เอกสารรับรองจากโรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลที่เกาหลีเนี่ยว่าแบบเออเราจะเข้าประเทศไปทำศัลยกรรมอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ แล้วก็มีก็จะปริ้น Thai Pass ไปด้วย เพราะว่าเผื่อแบบขาเข้าประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีก็จะทำแผนเที่ยวก็จะปริ้นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แบบเราก็ไม่รู้เนาะเผื่อเราเข้าห้องดำเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ เราก็จะได้เอา paper พวกนี้ยื่นให้เขาดูได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมี่จะต้องเป็นรูป reference ของแบบว่าเออสิ่งที่มี่อยากจะทำไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมี่จะทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะว่าแบบเออเราไปทำอะไรที่เกาหลี เราจะไปแก้ไขอะไรส่วนไหน อันนี้ก็เป็นคลิปคร่าวๆนะคะ ในการเดินทางไปประเทศเกาหลีนะคะ เวอร์ชันอัปเดตล่าสุดนะคะ อัปเดตล่าสุดก็คือเราไม่ต้องใช้ผล พี ซี อาร์ แล้ว เราใช้เป็นการตรวจ เอ ที เค จากโรงพยาบาลแทนนะคะ เราก็จะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศเกาหลีได้อีก ยังไงฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะ Memii จะมาลงบ่อยๆ บ๊ายบาย